โอ้ วืน <laughs> เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ โอ้โหชุบชุบชุบ โอ้โห <laughs> มาเลย จ้าเอ <laughs> จ้าเอ <laughs> ฮะ จับอะไรครับ จับตรงนี้ จับได้อะไรอีกครับ ทำผิดหรือเปล่า ทำผิด เห็นอะไร เห็นอะไรครับ ขึ้นเลย นี่ สไลเดอร์เล่นยังไง เล่นอย่างนี้ <laughs> จับไว้นะ เอาใหม่เอาใหม่ได้เลย มาเลย <laughs> ไม่เล่นแล้ว แล้วจะไปเล่นอะไรครับ อ๋อไปขับรถ ไปขับรถเหรอครับ ขับรถไปไหนครับ อุ้ย ขับรถไปไหนครับ ขับรถไปไหนครับ นี่ อันนี้รถสีแดง อันนี้รถสีเขียว ขุมทรัพย์ขับรถสีเหลืองใช่ไหมครับ แล้วก็รถสีฟ้า โอ้โห รถขุมทรัพย์ทะเบียนอะไรเนี่ย D Dog 183 โอ้โห ไปไหนครับ Koomsup จะไปไหนครับ ขับรถไปไหนครับ โอ้แต๊ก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 เอาเข้าเกียร์ด้วยถอยหลังเอาเกียร์ไปไหนแล้วไหนเกียร์ มีเกียร์ไหม นี่ไงเกียร์ของ Koomsup นี่ไง อ๋อมีเกียร์ด้วย ใส่เกียร์ถอยหลังได้ไหมครับ อ๋อถอยหลังแล้วไปเลย Koomsup เป็นโชเฟอร์อยู่นะครับใช่ไหม
แม่กินนี้
อ๋อให้แม่ขับเกียร์นี้อ้าวให้แม่ขี่คันนี้เหรอครับ อ๋อแม่ขี่ด้วยได้ไหม
ครับฉัน
อ๋อ Koomsup คันนี้ให้แม่ขี่คันนี้ใช่ไหม นี่แม่ขี่คันนี้อ๋อของ Koomsup คันนู้น
แม่ไม่กินนี้
อ๋อแม่ขี่คันนี้แม่ขี่ด้วย
หมุน
หมุนหมุนยังไงล่ะ คุณจะสอนแม่หมุนหน่อยครับ อ๋อหมุนอย่างนี้เหรอครับ โอ้โห โอ้โหโอ้โหโอ้โห นั่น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  อ๋อใส่เกียร์ด้วยอ๋อรถแรงไหมครับ รถแรง อ๋อให้แม่ใส่เกียร์ด้วยอ่ะโอเค เอาคุณต้องใส่เกียร์ด้วยเอาใส่เหมือนกันเลยจึ๊ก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 
แม่กิน
อ๋อแม่ต้องขี่ด้วยอ่ะโอเค โอ้โหขี่เหมือนกันเลยแม่ไปก็ขี่ครับ นี่โอ้คุณก็ขี่รถมือเดียวด้วยเหรอเมื่อกี้ ขี่รถมือเดียวทำยังไงครับ อันนี้ขี่สองมือ อ๋อใส่เกียร์อีกแล้ว
มันไม่ทำเจด้วย
โอเคแม่ใส่เกียร์ด้วยโอเคครับ
นะ
ครับผมใส่เกียร์ด้วยนะครับ ใส่เกียร์แล้ว อ่ะหมุนหมุนหมุนอ่ะแม่หมุนอ๋อ อ๋อหมุนอย่างนี้ใช่ไหมครับ แม่ว่าถึงได้แล้วนะ มันเราขับนานแล้วน่าจะถึงได้แล้วเนี่ยไม่ถึงสักที ถึงยังครับ
แล้ว
ถึงแล้วลงเปลี่ยนคันไป ไปไหนดีครับไปไหนต่อ ไปตรงไหนโอ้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 ไปตรงไหนต่อครับ อ๋อหมุน ให้แม่นั่งด้วยไหม
นานี้
อ๋อให้พ่อนั่งตรงนี้แม่นั่งฝั่งนี้ ผมจะนั่งกับพ่อ แน่หมุนแล้ว หมุนแล้ว หมุนเลย อันนี้หมุนไปไหนครับ หมุนไปไหนครับ โอ้ ว้าว Koomsup นั่งม้าหมุนสีอะไร
ชิบู
สีอะไรนะ
ชิบู
สีเลดครับ
ชีเชียครับ
แล้วพ่อนั่งสีอะไรครับ
ชิบู
พ่อนั่งสีอะไรครับ
ชิบู
ไม่ใช่ พ่อนั่งสี purple
อ๋อ
purple แม่ไปนั่งสีอะไร นี่แม่นั่งสีอะไรนี่ นี่ของแม่นี่
นานานา
สี
ชิเธอ
ไม่ใช่ สี orange
อะไร
ใช่ครับ
ไหนสี yellow อยู่ไหนลูก
เยนี่
ไหนสี yellow อยู่ไหน
สี yellow อันไหนครับ
เยนี่
ไหน yellow อยู่ไหนชี้พ่อก่อน
อำเภอ
ไหน yellow ไหน yellow
คุณจะไม่รู้จักหรอก รู้ไหมครับ
นานี้
นั่งอันไหนครับ
นานา
อ๋อ Koomsup เปลี่ยน น่าจะนั่งสี purple เหรอครับ
พ่อ
อ๋อ เอาจับได้ไหมนี่ไปเลย หมุนไปแล้ว <laughs> หมุนใหม่ หมุน เอาแล้ว ใครหมุน
หมู
หมุนเองได้ไหมครับ ไปแล้วแม่หมุนให้ จับไว้สองมือเลย จับไว้ จะไปแล้วนะ ไปแรงๆแล้วนะ <laughs> ไปแรงๆแล้วนะ ให้ไปแรงๆไหม ไปแรงๆเลย อ้าวรองเท้าแม่หลุดแล้ว
ที่ยก
อันนี้นั่งอะไรครับเนี่ย
นานา
นั่งอะไรครับ
นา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 โย
อ๋อ นั่งเรือ โอ้โห นั่งเรือไปเลย จับไว้นะ เรือจะออกแล้วนะครับ โอ้ย นั่งเรือ นั่งเรือเหรอครับ โห นั่งหัวเรือเลยเหรอลูก
นานานี้
อ๋อ นั่งตรงนี้ เอานั่งตรงนั้นไม่ได้ อ้าว มันใช่ที่นั่งเหรอครับตรงนั้นน่ะ โห มันเป็นไวกิ้งนะเนี่ย ใช่ไหมครับ มันเป็นไวกิ้งใช่ไหม
ลากิ้ง
ใช่ไหมครับ ใช่ไหม เป็นไวกิ้งใช่ไหมครับ ไวกิ้งสวยไหมครับ อ้าว อ้าว <laughs> อุ้ย เอ้า ลงไปนั่งตรงนั้นได้ยังไงเนี่ย <laughs> ท่าใหม่ นั่งท่าใหม่เหรอครับ
หมดรอบแล้วหมดรอบ
อ้าว พ่อบอกว่าหมดรอบแล้ว จ่ายตังค์ จ่ายตังค์ อ๋อ กี่บาทครับ กี่บาทครับเนี่ยที่จ่ายมาเนี่ย Koomsup ครับ จ่ายแม่มากี่บาทครับ อ้าว ลงไปนั่งตรงนั้นอีกแล้ว โอ้โห สไลเดอร์เล่นยังไงนะ ฮะ เล่นยังไงครับ เอา แบบนี้เล่นไม่ได้หรอก ได้ไหมระวังนะถ้าลงแบบนี้ลงไม่ได้ต้องนั่งลงดีๆครับ แบบนี้มันลงได้ที่ไหนล่ะ ไม่ได้เลย อ้าว อ้าว อุ๊ย ไม่มีคนช่วยด้วยนะ อ้าว อ้าวอ้าว ทำยังไงนะ ทำยังไง โอ้โห กูดจ็อบ <laughs> เยี่ยมมากโอ้โอ้ แบบนั้นทำไม่ได้ครับลงมาเลย แบบนี้เล่นไม่ได้นะครับ แบบนี้เล่นไม่ได้นะครับอย่าทำตามขุมทรัพย์นะครับขุมทรัพย์ทำผิดครับ ทำสไลเดอร์เล่นสไลเดอร์ให้ถูกต้องทำยังไงครับขุมทรัพย์ ไปวิ่งขึ้นไปวิ่งขึ้น วิ่งขึ้นมาพ่อครับ วิ่งขึ้นมาแล้วครับ นั่งดีๆก่อนจับข้างบนก่อนสิครับจับดีๆก่อน แบบนี้เล่นไม่ได้นะ เล่นไม่ได้นะเด็กๆใช่ไหม ขุมทรัพย์เล่นไม่ดีเลย แบบนี้ทำตามไม่ได้นะอันตรายนะครับ โอ้โห ลงมาแรงเลย เห็นไหมเดี๋ยวระวังมันจะเกิดอุบัติเหตุนะครับ
มามา มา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 
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่โอเค เล่นดีๆนะจับไว้ก่อนนะขุมทรัพย์จับข้างๆไม่ใช่เหรอครับ
ทำไม ชี้ใหม่
เล่นข้ามขั้นอีกแล้ว ไม่น่ารักเลย เล่นผิดทั้งหมดเลยสไลเดอร์ไม่ใช่เล่นแบบนี้ ห้ามทำตามนะคะ นั่น